ทั้ง 3 รุ่นเราจะเรียงกันแบบนี้เลย รุ่น Glow สูตรสีทอง แล้วก็สูตรสีฟ้านะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วห่างหายกันไปนานแบบยาวๆ แต่ว่าคลิปเนี้ยคิดว่าควรค่าแก่การยาวนะ เพื่อจะแบบว่าเป็นประโยชน์เผื่อใครที่กำลังลังเลว่าคุชชั่น SKINTIFIC 3 รุ่นต่างกันยังไง แล้ว finish ผิวต่างกันยังไง วันนี้แก้วก็เลยจะมาจัดเต็มให้ในคลิปนี้นะคะว่าแต่ละตัวแก้วมีความเห็นยังไงบ้างสำหรับคนผิวผสมค่อนมันแบบเรา แล้วก็แต่ละสีเนี่ยเนื้อเป็นยังไงนะ ในเฉดสีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เราขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้นนะคะ ทั้ง 3 รุ่นเราจะเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ผิวแห้งสุดเนี่ยก็มารุ่นนี้คือความฉ่ำความ glow แล้วก็รุ่นล่าสุดเลยเขาให้งานผิว glow ฉ่ำมากๆ ส่วนรุ่นที่ 2 ที่แก้วว่ากลางๆนะ ผิวไหนแก้วว่าใช้ก็น่าจะรอดถ้าผิวแห้งมากๆไม่ชัวร์แต่อันนี้คือปกปิดได้ดีนะคะ แล้วก็ความตึบอะไรเงี้ยอยู่กลางๆนะคะ ปกปิดได้แล้วก็คุมมันได้นะคะ ให้งานผิวสวย ส่วนรุ่นที่รู้สึกว่าสาวผิวมันแล้วหรือว่าใครที่ต้องการปกปิดหนักๆ น่าจะชอบก็คือสีฟ้าเลย เพราะว่าเขาให้งานแบบว่าตึบแบบตึบจริงๆนะคะ ส่วนสีทั้งหมดที่แก้วใช้จะเป็น 02N นะคะ ความต่างของสีแก้วรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันมากในการทาลงบนที่หน้าแก้วนะคะ แต่ว่าตอน swatch อะสีก็จะต่างกันแบบที่เราขึ้นให้นะคะ เดี๋ยวจะ swatch เฉดให้ดูที่หน้าด้วยว่า 3 สีเนี้ยสีเดียวกันมันจะต่างกันประมาณไหน ต้องบอกสภาพผิวแก้วก่อน สภาพผิวแก้วตอนนี้เป็นผิวผสมค่อนมันนะคะ ก็ยังมีความมันอยู่ แต่หลังๆอ่ะจะชอบอะไรที่ glow ฉ่ำมากกว่า เพราะว่าด้วยอายุมากขึ้นอ่ะ ความมันอ่ะมันยังมีนะ ระหว่างวันก็คือจะมีความมันเกิดขึ้น แต่ว่ามันน้อยลงกว่าสมัยก่อนมากๆที่เราต้องการอะไรแบบตึบๆคุมมันหนักๆอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูสีกันก่อนนะ จะมีเสียงตัดหญ้านิดหน่อย อันนี้คือ 02N รุ่น Glow 02N รุ่นตลับทองเนี่ยสีก็จะต่างกันประมาณนี้ อันนี้รุ่น Glow เห็นปะความฉ่ำก็มา อันนี้ก็จะกลางๆ 02N ตลับฟ้าค่ะ ก็จะตึบมาก สีก็จะไม่ได้ต่างกับรุ่นสีทองเท่าไหร่ เสียงดังมาก ขอโทษนะ เดี๋ยวพักก่อน เรากลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่เราแบบว่าได้รอเขาตัดหญ้าใช่ไหม ก็เท่ากับเรารอตรงนี้ประมาณ 10 นาทีนะคะ สีแทบไม่ drop จากที่ swatch เมื่อกี้เลย อันนี้สูตรสีขาวรุ่น Glow สูตรสีทอง แล้วก็สูตรสีฟ้านะคะ แต่ถ้าเบอร์เดียวกันแล้วสว่างสุดอะแก้วรู้สึกว่าสีฟ้านะคะ เวลาทา แต่อันอื่นเขาก็จะกลืนๆกับผิวแก้ว แต่ว่าสีฟ้าเขาก็จะติดแบบขาวขึ้น แล้วตอนนี้ขอป้ายได้ไหมว่าชอบอันนี้มากๆของ SKINTIFIC เป็นสเปรย์ที่แบบว่าฉีดก่อนลงก็ได้ มันก็จะช่วยให้ผิวแบบชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำหลังลงก็ได้ ผิวก็จะ glow นะคะแก้วชอบมาก พี่ออนส่งมาให้ดูว่าโอเค เขาตัดหญ้าสวยเรียบเนียนแหละก็จะลงทางหน้าให้ดูกับสูตรสีขาวก่อนนะคะทุกคนก็จะบอกเลยว่าสูตรเนี้ยเหมาะกับคนที่ต้องการงานผิว glow สวยเล่นแสงแต่ว่าในความรู้สึกแก้วที่ผิวกลางๆผิวผสมอะไรเงี้ยเขาติดทนอยู่นะคือมันแบบฉ่ำ glow ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เยิ้มไม่ได้เมือกอะแต่ว่าไม่ได้ใช้ชีวิตแบบจัดเต็มแบบกลางแดด8ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ใช่ไหมคือใช้ชีวิตปกติแบบห้องแอร์บ้างแล้วก็ feel แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ออกข้างนอกบ้างแล้วก็ เดินไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยในร่มบ้างร้อนบ้างอะไรเงี้ยคือเอาอยู่มากแล้วเธอดูผิวสวยมาก ฉันจะไม่คัดตรงนี้คือความ glow อะไรเงี้ยคือสวยมากจริง รุ่นเนี้ยคือแก้วชอบเลยนะช่วงนี้ที่แบบว่าแต่งหน้าถ่ายงานแต่งหน้าที่ไม่ได้ต้องการความแบบแน่นตึบคุมมันอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยสวยสวยจริงเลยอะแล้วแก้วคิดว่าทาง่ายด้วยเกลี่ยง่ายเนื้อไม่แบบไม่หนักเกินอะอันนี้คืออวยได้เลยเพราะเราชอบสูตรนี้มากๆนะช่วงนี้อันนี้คือข้างที่ลงแล้วนะคะกับข้างที่ยังไม่ได้ลง 02N สำหรับแก้วอะมันจะเป็นสีแบบ natural ใช่ไหมไม่ติดเหลืองมันก็จะได้ผิวสว่างๆนิดนึงประมาณเนี้ยกับผิวเดิมที่มีเหลืองนิดๆของแก้วใช่ไหมแต่พอทาเนี้ยไปแล้วผิวมันจะผ่องมากๆอะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงคือเราอะอยากทำคลิปนี้เพื่อจะมาบอกความต่างระหว่างแต่ละรุ่นแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเทียบ3รุ่นแบบสั้นๆเราไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ทุกคนเห็นภาพดีเพราะเราเป็นคนพูดเยอะมากก็เลยคิดว่าอะเผื่อใครผ่านไปผ่านมาแล้วชอบคลิปยาวอยู่ก็ลองดูคลิปนี้เพื่อเป็นการตัดสินใจได้ลงเสร็จแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าผิวสวยจริงๆคืออวยยศเลยนะใครที่ผิวผสมถึงผิวแห้งสูตรสีขาวของ SKINTIFIC คือคำตอบมากที่สุดให้ finish แบบสวยอย่างนี้แล้วก็สีมีให้เลือกเยอะนะคะก็ลองเลือกกันดูแล้วก็ความฉ่ำ glow อ่ะจะเห็นเลยว่าไม่ได้แบบฉ่ำทั้งหน้ามันจะแบบว่าแค่จุดกระทบแสงที่มันรู้สึกแบบ glow glow แบบเนี้ย คือมันสวยมากจริงนะคะอันนี้ก็คือหลังจากทาหน้าก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็คือไม่ได้ฉีดอะไรเพิ่มสเปรย์นี่ เข้าซูมหน้าให้ดูใกล้ๆนะคะอันนี้คือเราใกล้กันมากแบบชิดหน้าเลยทุกคนมันก็จะประมาณนี้มีความปกปิดได้แบบ 80-90% เลยปกปิดดีด้วยนะรุ่นเนี้ยคือแบบจึ้งอ่ะอันนี้ก็คือ finish cushion ตลับขาว SKINTIFIC นะคะยิ่งจะบอกเลยว่านี่ที่เราชอบคือฉีดเข้าไป ทวีคูณความฉ่ำแล้วก็ความแบบชุ่มชื้นระหว่างวันก็เติมได้อันนี้ฉีดได้เรื่อยๆนะคะแก้วรู้สึกว่าอันเนี้ยควรค่ามากๆค่ะยิ่งผิวแห้งๆอ่ะ มีเก็บมีติดกระเป๋ามีติดโต๊ะเครื่องแป้งไว้ดีมากอ่ะนี่คือหลังฉีดมันจะ glow ขึ้นกว่าเมื่อกี้ผิวแก้วไม่ได้ต้องการการคุมมันมากกิจกรรมของเราไม่ได้ outdoor จ๋าๆแต่ถ้าใครที่ outdoor จ๋าๆไปตัวต่อไปอีก2ตัวที่เหลือนะคะ มาต่อกันที่ตลับสีทองนะคะ สูตรเนี้ยแก้วรู้สึกว่าเขาจะกลางสุดก็คือสำหรับคนที่ผิวผสมหรือว่าผิวมันอะไรเงี้ยก็คุมมันได้ เป็นแบบประมาณนี้อ่ะทาให้ดูเลย เนี่ยจะตึบกว่าตัวสูตร glow นะคะ แต่จะไม่ได้หนักมากสีเห็นปะพอลงบนผิวอะทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ได้รู้สึกต่างจาก สูตร glow มาก เห็นไหมสีจะกลืนกับผิวนะคะ แต่อันเนี้ยเขาจะให้ finish ที่ matte กว่าใครผิวแห้งอะก็ไม่ชัวร์นะว่าอันนี้จะรอดหรือเปล่าแต่แก้วผิวแบบกลางๆไงยังมีน้ำมันอยู่ รุ่นเนี้ยก็เลยโอเคกับผิวแก้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบกลางๆอะแล้วก็คุมมันได้ดีมาก จริงๆสูตรเนี้ยสีทองอะแก้วก็เอาอยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องไปถึงสีฟ้าเลย เพราะว่าเขาปกปิดได้ดีแล้วก็คุมมันได้ คือสำหรับวันที่แก้วต้องออกผจญภัยแล้วกันแบบเยอะกว่าการที่ทำงานอยู่กับบ้านหรือว่าไปอีเวนท์ที่มันแบบไม่ได้ร้อนมากอะวันไหนที่ต้องการการแบบ outdoor จัด อันเนี้ยก็โอเคแล้ว แล้วผิวสวยมากเห็นปะ แล้วเดี๋ยวทาให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง คือจะบอกว่า finish ผิวของแต่ละอันอะสวยทุกอันทุกคนแค่รู้สึกว่าความต่างจะอยู่ที่ว่าผิวที่เพื่อนๆจะเลือกกันอะเป็นผิวอะไร เช่นคนผิวแห้งตลับขาว คนผิวกลางๆตลับสีทอง คนที่ต้องการคุมมันมากตลับสีฟ้า ตอบแค่นี้ได้เลยอะแบบง่ายๆเลย แต่ถามว่าคนที่ผิวมันสามารถใช้สูตร glow ได้ไหม ก็รู้สึกว่าถ้าใครที่อยากปรับผิวให้เป็นความฉ่ำ อยากจะถ่ายรูปแล้ว glow สวยก็ได้เหมือนกัน มันก็สามารถ adapt ปรับใช้ได้ หรือว่าใครที่ผิวแห้งมาก แต่ว่าอยากจะได้งานผิวที่ matte หน่อย ไม่ได้ชอบความ glow อะไรเงี้ย ก็มารุ่นทองก็ได้แบบกลางๆหน่อยอะไรเงี้ย แก้วก็คิดว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็อยู่ที่ว่า ชอบแบบไหน โอเค เราถือว่ามาทาให้ดูแล้วกันว่ามันต่างกันมากน้อยประมาณไหน แต่อันเนี้ยคือจะ matte ไปเลยเห็นปะเนี่ย matte แต่ว่ามันไม่ได้แห้งแบบแห้งจัดแห้งตึบๆอะบอกไม่ถูก อันเนี้ยไม่ได้ลง skincare อะไรด้วยนะ คือเช็ดหน้าแล้วก็ทาให้ดูเลยอะปกติอะถ้าคนผิวที่แบบว่าต้องการบำรุงก่อนแล้วแบบอย่างเงี้ยมันจะเป็นขุยนะ แต่อันเนี้ยคือไม่เป็น คือมันไม่ได้แห้งเบอร์นั้น เห็นนะ finish งานผิว SKINTIFIC ตลับสีทองค่ะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ แก้วรู้สึกว่าความฉ่ำความ glow น้อยกว่ารุ่นสีขาว ประมาณ1หายไปประมาณ 50%แต่ไม่ใช่ matte ไปเลย แก้วรู้สึกว่าเขายังให้เป็น texture ผิวอยู่อ่ะ อันนี้คือแก้วใช้หมดไปน่าจะตลับ2ตลับแล้วมั้งรุ่นเนี้ยก็โอเคประมาณนี้นะคะ เผื่อใครที่ชอบแบบกลางๆ ไม่ฉ่ำไม่ glow ก็มองสีทองได้เลยนะคะ แก้วรู้สึกว่าเป็นอะไรที่จึ้งมากคุมมันได้แบบ6ชั่วโมงบวกๆอ่ะ ความมันยังแบบน้อย คราบน้อยสำหรับเราคนที่แบบผิวแบบกลางๆแบบเนี้ย ให้งานผิวสวยมากรุ่นนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ คุชชั่นตลับสีฟ้า SKINTIFIC ตึบได้ตึบแน่นได้แน่น คืออันเนี้ยบอกเลยนะว่าถ้าใครที่ผิวแห้งอะแก้วรู้สึกว่าต้องบำรุงมาดีๆหน่อยก็ใช้ได้ คือถ้าใครที่ต้องการความเนี้ยบความแบบแน่นตึบตัวนี้เลยตอบโจทย์มากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวจะลงให้ดู ว่าเขาจะตึบเบอร์ไหน เขาจะเป็นแบบเนื้อแบบ feel นี้เลยค่ะ sis แล้วเราจะทาให้ดู เนี่ย แกเห็นปะว่าความต่างของเขาอ่ะ อันเนี้ยคือแนะนำว่าถ้าใครที่อยากใช้รุ่นนี้แล้วไม่อยากตึบเกินก็warm ๆเขาออกหน่อยนะคะ แต่อันเนี้ยจะให้ดูว่าคือปาดปุ๊บอะรู้เลยว่าเนื้อมันปกปิดไปเลยเห็นปะ100%อันนี้ไม่ต้องมาแบบ 80 90 นะคะ การปกปิดแต่ให้ดูสีว่าสี 02N อะจะสว่างกว่า 2 รุ่นก่อน คือสีเดียวกันนะ แต่ความสว่างอะแก้วรู้สึกว่าด้วยความที่เขาเนื้อตึบมากอะมันทำให้สีมันสว่าง แต่มันก็นิดเดียวแต่มันจะรู้สึกมากกว่าเห็นปะข้างนี้กับข้างเนี้ย แล้วก็งานผิวอะเธอใต้ตา รอบเดียวเอาอยู่ จริงจริงเลย รุ่นเนี้ยสำหรับแก้วอ่ะแก้วจะชอบ tap มากกว่านะคะ คือปกติอะแก้วก็จะชอบแบบรู้สึกว่า cushion แบบปัดปาด tap tap ก็คือถ้า cushion ที่ดีอะไรก็ใช้ได้ แต่รุ่นเนี้ยเขาจะเนื้อเขาจะตึบมากอ่ะคือถ้าเราจะให้เขาเข้าไปในส่วนต่างๆอ่ะเราควรจะ tap แบบเนี้ย tap tap เข้าไปอ่ะเห็นปะเนื้อแน่นมาก ปกปิดเบอร์ไหนก็ดูเอาใต้ตาขาวกับใต้ตาที่ยังไม่ได้ทา เห็นปะคือมันรอบเดียวเองนะ ไม่ได้ย้ำเพิ่มเลย รุ่นนี้ปกปิดมากจริง ใครที่หาความปกปิดอ่ะ ก็ต้องมาเบอร์นี้ค่ะ Skintific สีฟ้า เท่านั้น คืออีกนิดหนึ่งเขาก็จะปิดไฝฉันหายไปแล้ว ทั้งที่ไฝฉันใหญ่มากสีดำเม็ดเป้งอะ tap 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 ไปได้เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นงานผิวที่ตึบแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าเหมือนฉาบนะ มันยังมีความเล่นแสงเล่นอะไรอยู่ มันไม่ได้แบบหนาตึบอะแต่ว่ามันก็ตึบสุดใน 3 รุ่นนี้ โอเคไหม finish งานผิว cushion Skintific ตลับสีฟ้าค่ะ ก็ทาออกมาได้แบบนี้ ความปกปิดไปเลย 100%นะคะ ปกปิดดีมากใน 1 รอบนะ จริงๆ คือถ้าอันไหนที่ต้องบิวเพิ่มก็คือปกปิดกลางๆไง แต่อันนี้คือรอบเดียวกริบ ไปเลย สุดท้ายแล้วสำหรับรุ่นนี้แกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการงานผิวที่ ทนทั้งวันแล้วตัวเองเป็นผิวมันมาก ต้องการอะไรที่คุมมันขั้นสุด ปกปิดขั้นสุดอะไรก็สุดทุกทางอะมาสีฟ้าได้เลยนะคะ งานผิวเขายังเป็นงานผิวอยู่ แต่ว่าหนาตึบจริงๆ จะมีความรู้สึกเลยว่าอันนี้คือปกปิดได้ดีจริงๆอะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกหนักผิว คือมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แต่ทั้ง 3 ตัวสีฟ้าจะเป็นอะไรที่ปกปิดแบบหนักขั้นสุดถ้าเทียบกันอะสำหรับแก้ว ครบแล้วทั้งหมด 3 รุ่นของ Skintific นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่รู้ว่าพูดยาวแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรไหม แต่แก้วรู้สึกว่าอยากจะทำคลิปยาวๆมากกว่าเพื่อเทียบให้ดูกันเลยว่า 3 ตัวแก้วรู้สึกยังไง แล้วก็ความรู้สึกที่พลั่งพลูมาตอนที่ทาแต่ละตัวให้ทุกคนดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะเผื่อใครที่จะตัดสินใจแล้วแบบดูคลิปสั้นแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ก็มาดูคลิปยาวๆแบบนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันถ้าใครดูจบมาถึงตรงนี้ ฟังแก้วอธิบายแบบงงหรือเปล่า คือพยายามแบบอธิบายสื่อสารให้เข้าใจง่าย แต่ไม่รู้ว่าเข้าใจกันหรือเปล่านะคะแต่ ฉันงงแล้วคือนานๆทีจะได้พูดยาวๆ ก็จะมีงงบ้างในบางประโยคนะคะ เพื่อนๆก็ทนเอาหน่อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันได้นะ คือชื่อแก้วก็หาได้ทุกช่องทางเลย สามารถเจอกันได้นะคะ แล้วก็หลักๆ ช่องหลักของเราก็ลงคลิปแบบ short video เยอะมาก เยอะมากจริงนะคะ ทุกคนไปย้อนดูว่า เอ้ยแก้วไม่ได้ลงคลิปเลยเดือนที่ผ่านมา เธอไปดู short video ค่ะ ทุกวันวันละ 3 คลิปก็ยังมี <laughs> วันนี้ขอลากันไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย